สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับ น้องบรรยากาศยามเช้าครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเหมือนเดิม เช้านี้เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 25 ครับพี่น้องครับ ของเดือนธันวาคม 2568 วันคริสต์มาสเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นเวลากำลังสิ 6 โมงครับ ยังบ่แจ้งอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นการตะเว็นขึ้นแล้วทางทิศตะวันออก บรรยากาศยังมืดอยู่ครับ กำลังสิ 6 โมงเช้า อากาศเย็นสบายครับมื้อนี้ ลมนิ่งๆ แต่ว่าหมอกแฮง เป็นหมอกหนา อากาศเริ่มสินิ่งๆ จักหน่อยแล้วครับ บ่มีลม แต่ว่าสวยมาฮ้อน เริ่มสิฮ้อนแล้วครับพี่น้องครับ อาจจะสิมีหนาว มีลมมาอีกก็สิช่วงใกล้สิปีใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ 25 ก็ยังอีกอาทิตย์หนึ่ง สิปีใหม่แล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ หลายมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ เป็น EP ที่ 4 เนาะ ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 69 มีแนวทางของลุงนิลครับ แอดประกอบ แอดสวิต แอดปรีชา อาจารย์ประเสริฐ มะยมแดง เฮียจัดให้ นกตาทิพย์ แนวทางแอดลุงถ้ำครับ หลักร้อยคนบนฟ้า ก่อนจะเข้าเบิ่งข้อมูลแนวทางครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ กะเบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะ สวยมากจักหน่อย เฮ็ดคลิปแล้วก็ว่าสิเอางัวควายออกล่ามพี่น้อง พองัวควายนี่นอนอยู่นี่ นอนอยู่นาครับ อยู่ข้างสา เอาผูกเอาล่ามไว้ ก่อนจะไปหาทำการทำงาน เอางัวควายออกล่ามซะก่อน มาเริ่มกันที่ใบแรกครับ ใบแรกนี่เป็นแนวทางหลักร้อยครับ หลักร้อยคนบนฟ้า เพิ่นให้มา 97156023 ครับ สำหรับข้อมูลแนวทางหลักร้อยคนบนฟ้า ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ หลักร้อยของอาจารย์เพิ่น 8 มาครับ พอสามตัวงวดที่ผ่านมา 895 เนาะ 8 มาครับพี่น้องครับ มาต่อกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ลุงถ้ำครับ สูตรนี้เพิ่นจับคู่ให้ 3883 ครับพี่น้องครับ แขนๆ เลย ก็เบิ่งไว้เนาะครับเนาะ ใบนี้ข้อมูลแนวทางของหลานกล้วยบิน 3 ตัวมี351ครับ2ตัวก็มี51 35 31ครับพี่น้อง มาที่ข้อมูลแนวทางของนกตาทิพย์ครับ ข้อมูลบนเพื่อให้เด่น6ครับมี60 62 64 68นกตาทิพย์ มาที่ข้อมูลแนวทางเพิ่นว่าล่างชุดหน้าจับรางวัล ล้นรอรับตังเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเพิ่นให้มา30 03 31 13 36 63ครับพี่น้องครับ2ตัวล่าง ไปต่อกันที่ข้อมูลแนวทาง2ตัวล่างครับเฮียจัดให้ เฮียเน้นให้ของไอ้คนข้อหวยครับพี่น้องครับ2ตัวล่างเพิ่นให้วิ่ง3ล่องเก่า มี53 83 43 03 98 93 94 90ครับพี่น้องครับ ไปที่ข้อมูล ชุดบนครับ ชุดบนเพิ่นให้วิ่ง4ล่อง6ครับมี4 9 4 1 4 6 4 3 6 1 6 0 6 8 6 3ครับ2ตัวบน ไปที่ข้อมูลแนวทางของเศษคมครับ2ตัวล่าง50 56พี่น้องวิ่งล่างหา ก็เบิ่งไว้เด้อครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับ เริ่มแจ้งมาแล้วพี่น้องครับตอนนี้เป็นเวลา 6:03 น.ไปต่อกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์นอตตี้ครับ เพิ่นให้เด่น0พี่น้อง3ตัวก็มี0 4 3 0 4 7 2ตัว0 4 0 3 4 3 0 7เพิ่นว่ามักคักนี่0440ครับพี่น้องครับ อาจารย์นอตตี้ ข้อมูลชุดนี้แนวทางมะยมแดงครับเพิ่นให้เด่น2พี่น้องครับมี32 82 72เพิ่นมัก62ครับ ส่วน3ตัวนี้862 562 262พี่น้อง มะยมแดงนำโชค ไปที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ประเสริฐครับ อาจารย์ประเสริฐเพิ่นให้มา92 85 71 69 57 14ครับพี่น้องครับอาจารย์ประเสริฐ ใบนี้แอดประกอบครับในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ ชุด2ตัว52ตรงล่างเนาะ52ตรงล่างข้อมูลในงวดนี้ครับ2 มกรา เพิ่นให้วิ่ง6กับ7ครับ3ตัวก็มี164 669 074 578 2ตัวก็มี61 64 66 69 70 74 75 78ใบนี้แอดสุวิทครับแอดสุวิทแอดสุวิทเพิ่นให้มา48 49 58 59ครับ แอดสุวิทเนาะ ไปที่ข้อมูลแนวทางของแอดปรีชาครับ แอดปรีชาเพิ่นให้วิ่งรูด5 3ตัวกับมี853 893 651 954 156 197ส่วน2ตัวก็มี62 9853 6151 56 97 96 54ครับ2 มกราคม 69ข้อมูลแนวทางของแอดปรีชา ใบนี้เป็นข้อมูลชุดสุดท้ายครับในคลิปนี้เนาะ แม่นบ่ฮึ แม่นอยู่ครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของลุงนิลเนาะ2 มกราคม 69ข้อมูลชุดสุดท้ายครับในคลิปนี้ข้อมูลของลุงนิล ก็ได้เด่น2กับ5 3ตัวกับมี158 258 594ชุด3ตัว2 3ชุดนำกันครับพี่น้องครับ3ชุดเนาะ ส่วน2ตัว มี26 28 51 58 84 94ครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง6คู่6หางนำกันข้อมูลแนวทางของลุงนิลครับ ครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้เห็นปานใดเด้นี่ตะเว้นบ่ทันได้ขึ้นสวยอยู่ตะเว้นก็ได้ ขอบคุณข้อมูลจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้องครับ เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามรับชมทั้งสองบ่าวกระโดนเนาะ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผมรักษาสุขภาพกันนำ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อน สวัสดีครับ